Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา แกมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่ หกสิบ ตาของฉันมองเห็นแล้ว ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสุภาษิต บทที่ หก ข้อที่ สิบสอง ถึง สิบเก้า พระธรรมมาระโก บทที่ สิบ ข้อที่ สามสิบสอง ถึง ห้าสิบสอง พระธรรมเลวีนิติ บทที่ ห้า ข้อที่ สิบสี่ และบทที่ เจ็ด ข้อที่ สิบ ผมยังจำได้ดีถึงช่วงเวลาที่ผมเป็นเหมือนคนตาบอด แม้จะได้ยินหลายครั้งว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนเพื่อความบาปของเรา แต่ผมไม่เคยเข้าใจความหมายที่แท้จริงเลย ผมเคยตาบอดฝ่ายจิตวิญญาณ จนกระทั่งวันหนึ่งที่ผมได้เข้าใจความหมายของไม้กางเขน ตาของผมจึงเปิดออก เมื่อผมเริ่มแบ่งปันเรื่องราวการถูกตรึงของพระคริสต์ ผมพบว่าผู้คนมีการตอบสนองที่แตกต่างกันไป บางครั้งคนที่ฉลาดกลับมองไม่เห็นความจริงนี้ แต่ในทางกลับกัน ผมมักประหลาดใจกับความเข้าใจอันลึกซึ้งของบางคน แม้แต่ในเด็กเล็กๆ สำหรับทุกคนที่เข้าใจข้อความของพระคริสต์ ชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนแปลงไป เพราะสำหรับเราที่กำลังรอด ไม้กางเขนคือฤทธานุภาพของพระเจ้า ที่สำแดงเด่นชัดในชีวิตของเรา ในพระธรรมมาระโก เราพบเรื่องราวที่น่าสนใจ หลังจากที่พระเยซูทรงอธิบายถึงการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ เราได้พบกับบาราทิเมอัส คนตาบอดที่ร้องทูลขอดวงตาของเขากลับมามองเห็นได้ เขาร้องทูลว่า ท่านอาจารย์ ขอโปรดให้ตาข้าพระองค์เห็นได้ พระเยซูตรัสตอบว่า จงไปเถิด ความเชื่อของท่านทำให้ท่านหายแล้ว ทันใดนั้นเขาก็มองเห็นและติดตามพระองค์ไป ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ หก ข้อที่ สิบหก ถึง สิบเก้า มีหกสิ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงเกลียด มีเจ็ดสิ่งซึ่งเป็นที่น่าเกลียดน่าชังสำหรับพระองค์ ได้แก่ดวงตายโส ลิ้นมุสา และมือที่เข็นฆ่าคนบริสุทธิ์ ใจที่คิดแผนเลวร้าย เท้าซึ่งรีบวิ่งไปสู่ความชั่ว พยานเท็จซึ่งหายใจออกมาเป็นคำมุสา และคนที่หว่านความแตกร้าวในหมู่พี่น้อง การที่จะเข้าใจความหมายของไม้กางเขนอย่างถ่องแท้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมกางเขนจึงเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกคน ในสุภาษิตเราเห็นการตอบสนองของพระเจ้าต่อความบาป พระองค์ทรงเกลียดชังความหยิ่งยโส การพูดโกหก การฆาตกรรม การวางแผนชั่ว และการสร้างความแตกแยก พระเจ้าทรงเป็นความรักและทรงบริสุทธิ์ พระพิโรธของพระองค์จึงหมายถึงการตอบสนองด้วยความรักและความบริสุทธิ์ต่อความชั่วร้ายนั่นเอง ในพระธรรมเลวีนิติ เราเห็นภาพของเครื่องบูชาไถ่บาป ที่ต้องมีการถวายเครื่องบูชาและการพรมเลือด นี่เป็นภาพเงาสะท้อนสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกระทำบนไม้กางเขนเพื่อเรา พระองค์ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติ แต่มาเพื่อปรนนิบัติและมอบชีวิตของพระองค์เป็นค่าไถ่สำหรับคนจำนวนมาก เมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระองค์ทรงทำมากกว่าแค่เป็นตัวอย่างของความรัก เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้รับใช้ที่ทนทุกข์ ตามที่อิสยาห์ได้พยากรณ์ไว้ พระองค์ทรงรับโทษแทนเรา ทรงดื่มถ้วยแห่งพระพิโรธของพระเจ้าที่มีต่อความบาปทั้งสิ้นแทนเรา ทั้งหมดก็เพื่อเราที่จะได้รับการอภัย เป็นอิสระจากความผิด ความอับอาย และการเสพติดทั้งปวง เมื่อเราเข้าใจความจริงนี้ เราก็จะตระหนักว่า เราถูกเรียกให้ติดตามพระเยซู ไม่ใช่เพื่อแสวงหาตำแหน่งหรือเกียรติยศ แต่เพื่อรับใช้ผู้อื่นเหมือนที่พระองค์ทรงรับใช้ เสื้อผ้าและเครื่องประดับของสาวกแท้ ไม่ใช่เสื้อคลุมของกษัตริย์ แต่เป็นผ้าคลุมของผู้รับใช้ เป็นชีวิตที่ยอมสละได้เพื่อผู้อื่น ลองใคร่ครวญดูในนี้ว่า ความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปอย่างไรแล้วบ้าง และหากไม่มีความรักของพระองค์ ชีวิตของเราอาจมีหน้าตาเช่นไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับไม้กางเขนที่เปิดตาของเราได้เห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอทรงโปรดช่วยให้เราได้เข้าใจความหมายของการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และดำเนินชีวิตในฐานะผู้รับใช้ตามแบบอย่างของพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยให้ทุกท่านเติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกๆวัน ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ